มาเจอกันแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนะครับ ของน้องสาวลุงสีนะครับ นี่ก็ผมก็มาช่วยครับ มาช่วยอานะฮะ อ้าว คันเทนาก็ โอ้โห ปีที่แล้วนะครับ ได้มาตัดนะครับ
หอมนี่ละบาดเนี่ย
ห้ามถือหม้อแบต เดี๋ยวมันสิค้ำ
อย่าถือมา ไม่ถือมา หม้อแบตนะ
หืม เอา เอา เอา
โอ้ มันคุยนำบิ๊กอยู่ บิ๊กมีรถยนต์อยู่
เอก โอ้ย คือเฮ็ดแบบนี้ ค้ำอีกแล้ว ฮะ ซื้อหยัง อ้าว ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่
รถยนต์แล้วจะฝากหยังไว้ เอาเงินให้น้ำมัน
เงินหมื่นบ่นะ ฮะ อ๋อ
ไปแล้ว ไปก็ไป
เป็นหยัง ฮะ เป็นหยังมาของอ้ายมันคือไอ้เสีย แต่ของเขามันคือบ่เสีย ว่า โอ้ย มึงเอาคู่ปีแท้ <laughs> 3 ปีติดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ปีกายนี่รถมันยังสมบูรณ์เนาะ มันก็
เรียบร้อยนะครับ ลงมาจาก ไม่ถึงทัด ไอ้ที่ ลงมาก็เสียแล้วนะฮะ ดูนะครับ <laughs> ทุกปีเลยนะ ปีแล้วก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มถึงจะได้กลับบ้านนะครับ ดูนะฮะฝั่งไหนเสียนะครับ เออ 9991 <laughs> เสียหมดนะครับ
ถ่ายเอาแม่พุก ถ่ายเอาแม่ถ่าย
บ่ได้ไกลปานนั้นมันสิซูมได้
มาทางเฮาบ่เนาะ ถ่ายเอาคักเลย เพิ่นก็สิไปนำเขา เพิ่นจังย่างขึ้นไปนำ
แม่นไหม แม่นไหม
เพิ่นให้เสื้อสีส้มนะ
จัก
ย่างนำก้นเขาไวๆ จุ่มในโทรไปกับใส่ บ่ได้นั่ง บ่อยู่ บ่ได้เซา ใส่
เม็ดลีบเนาะอันนี้ มันหญ้าหลาย หญ้ามันกินนำ พวกฝุ่นมันนี่
เราก็ไม่หมดนะ กระทุงมันบ่ได้เอาเลยนะ พอดีเนาะ หมอนี่อยู่ คะแนนหมอนี่บ่อยู่ เขา
อืม
เนี่ยมันอยู่ในเนี้ยมันทาเปียก เพิ่นน่ะเบิ่งเอา ใส่ นั่งห่มสิ
โอ้ นั่งโลดแล้วตากแดดเลยเสือ บ่ได้เอาขากล้องมา 3 ปีติดติลงมานี่ ค้ำตลอด <laughs> เออ ไอ้
ปีนี่
ค้ำก็ยากบ่ได้มึง
ปีรถห้างในหนทางน่ะเดิกปี โทรหาคนอ้อมทีปอ้อมแดนนี่นะ รถเรื่องมัน
4 ทุ่มติ
รถห้าง แก่เข้ามากกับรถห้าง รถมันห้างแน่ ปีต่อมากะบ่เป็นหยังหา
เจ้าฮ้องใส่ลาวอยู่บ่
บอกแล้ว
จะบอกแล้วบ่
ฮ้องบอกแล้ว พวกเราก็มาเกี่ยวของหน้าเจ้าหรือเปล่า
แล้วมันบ่ฮ้องบอกลาวติ เขาลืมน่ะ
สุดท้ายแล้วเจอติ
ฮ้องบอกแล้วเนาะ
ยังบ่สุดซ้ำเด้นี่ มันเคียนก่อน เคียนคาตาตายเลย เคียนแล้วก็ตายเลยนี่ เคียนเข้า ใครบ่เคยเห็นนะครับ รถเกี่ยวข้าวเค้นข้าวนะฮะตายเลย เนี่ย ได้ไปซื้ออะไรนะครับ ไปซื้อ เนี่ยเขาไปซื้ออะไรไว้เนาะ อุปกรณ์ข้างล่างของมัน รถไถ เกี่ยวข้าวนี่
ไว้ประมาณนี้นะ
วาสนามักค่ำมักมืด
หืม
วาสนามักค่ำมักมืด
อืม
หากินแต่กลางคืน
อืม
สอนคือการหากินคืนเนี่ยค่ำ
หากินแต่กลางคืน
อืม
เอ้าพ่อแว่งเขาอยู่ใส่
แต่เฮือน
นั่นบ่
อืม
แม่นบ่
แม่นแล้วนะ
ถอดแล้วเขาปาไว้ใส่
ถอดไว้ในเสื้อ
พื้นบ่
เสื้อแต่เฮือน
บ่ เขาว่าเขาสิเอามา
ยุบยุบหน้ายิบหลังอยู่หั่นน่ะ
<laughs>
ยุบแล้วยุบโตน้ำหาโทรศัพท์ก็ปิดหน้าต่างอะนะ เอาก็ลืมนะเอาสิเอามา
ยุบยุบยิบยิบ
เป็ดนอนผู้เดียวแล้วเนาะอยู่พู้น
ใช่
มันอยู่เอ้ยว่ะ
มันอยู่เฮือน
ขาดงานมาซอย
อืม
ซอยงานค่ะ
ขาดเรียน
หยุดเรียนมาซอยงานศพนะ
อืม
โอ้คือดีแท้ว่ะ
ก็เลวมามึง
<laughs>
ให้มามันก็เลวมา
ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ